สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับ Krukoh นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาหาผลลัพธ์การคูณหารระคนค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปหาผลลัพธ์การคูณหารระคนนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนในเรื่องของการคูณ การคูณก็คือ การเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันค่ะ เช่น สิบสอง คูณด้วย สอง นะคะ นักเรียนอาจจะหาค่าโดยการท่องสูตรคูณก็ได้ค่ะ สิบสอง คูณด้วย สอง มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ อ่า อย่างเช่นข้อนี้เราท่องสูตรคูณได้ ต่อไป ยี่สิบสี่ คูณด้วย สอง นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะท่องสูตรคูณแม่ ยี่สิบสี่ ไม่ได้ เราก็ใช้การคูณทีละหลักโดยเริ่มที่หลักหน่วยก่อน นั่นก็คือ สอง คูณด้วย สี่ ค่ะ สอง คูณด้วย สี่ เป็นเท่าไหร่คะ สอง คูณ สี่ เป็น แปด นั่นเอง แล้วเราก็ไปคูณหลักสิบ ก็คือ สอง คูณด้วย สอง นะคะ สอง คูณ สอง เป็น สี่ คำตอบที่ได้คือ สี่สิบแปด นะคะ สำหรับข้อนี้เป็นการคูณแบบธรรมดา ต่อไป สามสิบห้า คูณด้วย สี่ เราก็เริ่มที่หลักหน่วยก่อนเหมือนเดิม นั่นก็คือ สี่ คูณด้วย ห้า สี่ คูณ ห้า เป็น ยี่สิบ นักเรียนใส่ ศูนย์ แล้วทด สอง ที่หลักสิบนะคะ แล้วเราก็เอา สี่ ไปคูณด้วย สาม สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง เราไปบวกตัวทด สอง ก็จะได้ สิบสี่ คำตอบของเราก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ ต่อไปทบทวนในเรื่องของการหาร การหารคือการแบ่งทีละเท่าๆกัน หรือว่าเป็นการลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ สามสิบ หารด้วย สาม นักเรียนก็หาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่ สาม ค่ะ สาม คูณกับอะไรเอ่ย แล้วเท่ากับ สามสิบ เราก็จะได้ สาม คูณด้วย สิบ นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ สิบ นะคะ ข้อต่อไป สี่สิบห้า หารด้วย ห้า นักเรียนก็หาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่ ห้า ห้า คูณกับอะไรเอ่ย แล้วได้ สี่สิบห้า ห้า คูณอะไรคะ ห้า คูณ เก้า คำตอบของเราก็คือ เก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปหาผลลัพธ์ของการคูณหารระคนกันค่ะ โจทย์นะคะ วงเล็บเปิด สิบสอง คูณด้วย ห้า วงเล็บปิด หารด้วย หก เราจะหาค่าในวงเล็บกันก่อนนะคะ นั่นก็คือ สิบสอง คูณด้วย ห้า สิบสอง คูณด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ หกสิบ ตรงกลางคือเครื่องหมายหาร ข้างหลังก็คือตัวเลข หก ก็จะได้ หกสิบ หารด้วย หก ค่ะ เราก็หาคำตอบโดยการท่องสูตรคูณแม่ หก นักเรียนก็ท่อง หก คูณกับอะไรเอ่ย แล้วมีค่าเท่ากับ หกสิบ หก คูณ สิบ นั่นเอง คำตอบของเราคือ สิบ ต่อไป สิบสอง คูณด้วยวงเล็บเปิด ยี่สิบ หารด้วย สี่ วงเล็บปิด ไม่ว่าวงเล็บจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง เราจะหาค่าในวงเล็บก่อน นั่นก็คือ ยี่สิบ หารด้วย สี่ ยี่สิบ หารด้วย สี่ มีค่าเท่ากับ ห้า ก็จะได้ สิบสอง คูณด้วย ห้า สิบสอง คูณด้วย ห้า นักเรียนสามารถท่องสูตรคูณได้เลยค่ะ สิบสอง คูณด้วย ห้า มีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบ คำตอบของเราก็คือ หกสิบ ค่ะ คุณครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ บ๊ายบาย